สวัสดีค่ะครอบครัวทำกับข้าวง่ายสไตล์ครัวไพวันนี้นะคะจะชวนพี่ๆทุกคนนะคะนำไก่บ้านนะคะมาทำเมนูแกงเผ็ดไก่บ้านง่ายๆนะคะสไตล์ครัวไพวันนี้นะคะสำหรับวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีไก่บ้าน พริกชี้ฟ้าแดงนะคะพริกไทยสดใบมะกรูด อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะคะ น้ำตาลปี๊บน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวและน้ำปลานะคะวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราจะมาผัดพริกแกงกันใช้น้ำมันนะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปอันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ถ้าไม่มีใช้น้ำมันอย่างอื่นก็ได้ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไป ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะคะชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย พริกแกงของหนูนะคะก็จะใส่ขมิ้นด้วยนะคะเป็นขมิ้นเหลืองนะคะ ผัดให้หอมเลย ตอนผัดพริกแกงนะคะหนูชอบใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะเพราะว่าจะได้มีกลิ่นหอม ตามด้วยไก่บ้านนะคะที่เราสับแล้วนะคะ พอไก่ได้ที่แล้วนะคะเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ไก่ของเราเริ่มสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ปรุงรสง่ายๆนะคะประมาณนี้ จากนั้นนะคะตามด้วยพริกชี้ฟ้านะคะพริกไทย ใบมะกรูดค่ะ แกงเผ็ดไก่บ้านของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะดูค่ะสีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะโอเคค่ะถ้าคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ